กราบสวัสดี ท่านผู้ชมด้วยนะ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม The I Mark เออพูดถูกสักทีจะไม่รู้ว่าถูกจริงป่ะ มันออกแบบเนี้ยเสียงแบบเนี้ยมา คนน้อยๆหรอกกัน อืม อืม ไปจะรออะไร คนมันเต็มแล้ว มันจะสิบอะไรก็ห้องเลือกแค่แปด เออ มา เอาจริงดิ ออกดิ ไปห้องอื่น แหมที่เวลาไม่ลงคลิปนะนี่คนมา เป็นฆาตกรกันเลย อะไร ไปสิ go go เร็วเร็ว เออ ก็ได้ เอาตามใจมึงเลย นะ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว แล้วทำไมกูมาเกิดตรงเนี้ย เจ๊ผู้ชมเห็นไหมผมมาเกิดตรงนี้ ตามสบาย อืม เจ้าเด็กแล้วคนมันก็ถือว่า what ใช่ไหม ที what อยู่นิ่งๆบ้าง เอ้า ไม่ต้องละ เอ้า ฆาตกรออกเกม แล้วไงต่อ วัด เอาจริงดิ เฮ้ย อือหือแปดคน นี่มีสามคนใช่ไหม ไปไปกันเลย อืม สามโอ้เล่นเลย โกโก้เล่นดิ เงียบ กี่ปีกี่ชาติกูจะได้เป็นเนี่ย นะ พวกมึงนี่น่าสงสัยกันเลยจังนะ อ่า อืมในแกก็น่าสงสัยแกก็น่าสงสัยและแกก็น่าสงสัย อืมคลิปนี้จะมีอะไรไหมเนี่ย พวกแกสามคนน่าสงสัยกันมาก อ้าวออกเกมอีกแล้ว พวกแกดูน่าสงสัย ฆาตกรออกเกม อะไรกันวะเอาแต่ออกเกมวู้